ทุกคน Cafe Velodome เดี๋ยวเราจะไปแล้วทุกคนอยู่นานนะฮะทุกคนจ๋าประทับใจไม่อยากไปนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปนี้ออกไปเลยเดินออกไปจะได้ตามหาถูกไม่หลง ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ฮะรถไฟฟ้าสายสีส้มใต้ดินเลยสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทุกคนเดี๋ยวไปแล้วทุกคนจ๋า นะครับนี่ฮะ สบายสบาย บรรยากาศดีมาก นี่ครับทุกคนเห็นไหม Democracy the Monument Station ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มอ่าสร้างขุดกันเข้าไป ร่องรอยของความเจริญ แล้วก็นี่ครับ ป้ายนี่ทางนี้เลยเข้าไป Cafe Velodome ซอกเล็ก ๆ นี่เลยทุกคน หลังจากเสร็จงานสร้างนี้ยิ่งใหญ่นี้แล้วก็จะเห็นความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น ที่ทุกคนจะสามารถมาเข้าถึงคาเฟ่ One of the best นะครับ Cafe Velodome ทุกคนจะเห็นไหม ออกมาแป๊บเดียวก็จะเห็นพระที่เอ่อพระที่นั่งโลหะปราสาทภูเขาทอง ทุกคน นี่ฮะ เห็นยัง นี่เลยทุกคนบอกได้เลยว่า ย่านนี้ถ้าเกิดไปคาเฟ่อื่น ถือว่าพลาดค่ะ ต้องมา Cafe Velodome เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราพิสูจน์มาแล้ว ความแซ่บความเป็นต้อนรับขับสู้ชาวโลกขวัญใจชาวโลกนะฮะ ต้องร้านที่เราไปมาเท่านั้น Cafe Velodome ตอบโจทย์มากๆ ทุกคนอย่างนี้ฮะ เห็นไหมออกมาแป๊บเดียว บางคนถามว่า เอ้าทำไมไม่ไปคาเฟ่นั้น เอาก็เขาไม่ได้ต้อนรับช่องเล็กๆของเรา แสดงว่าเขา ควรจะไปไหมล่ะ เออ ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ได้อยากไปนะ บอกตรงๆบางหลายๆที่เนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากให้บอกต่อไง ใช่ไหมครับ บางที่เขาบอกว่า เขาต้อนรับแต่